ชาวต่างชาติคนนี้มีชื่อว่าทิม ซึ่งตัวของเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่ทำวิดีโอเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในหลาย ๆ ประเทศ และได้ยินชื่อเสียงของประเทศไทยว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่ ผู้คนเป็นมิตร อาหารอร่อย และมีวัฒนธรรมที่สวยงาม ทำให้เขาอยากจะเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพื่อสัมผัสกับบรรยากาศ ผู้คนและวัฒนธรรมของที่นี่ แต่เมื่อมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว เขาก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก ไม่คิดเลยว่าเมืองไทยจะเป็นแบบนี้ มันไม่เหมือนที่เขาจินตนาการเอาไว้ ชีวิตของเขาในเมืองไทยมันมีเรื่องราวต่างๆ มากมายเกิดขึ้น ซึ่งชาวต่างชาติคนนี้เขาจะได้เจอกับอะไรบ้าง เมื่อมาถึงเมืองไทย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมาตอนนี้ทิมเขาก็อยู่ที่กรุงเทพ เมืองหลวงของประเทศไทย โดยเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของเขาเลยที่ได้เดินทางมาเมืองไทย เขาตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้เดินสำรวจเมืองกรุงเทพ ที่นี่มีผู้คนมากมายที่เดินอยู่ และการจราจรก็ติดขัด อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนิดหน่อย แผนของเขาในวันนี้ก็คือ เขาจะไปเที่ยวกรุงเทพในที่ที่ทันสมัยอย่างเช่นห้างสรรพสินค้า จากนั้นก็จะไปเที่ยวที่เมืองเก่า ไปเดินสำรวจวัดที่สวยงาม และลองชิมอาหารที่แสนอร่อย แต่ภารกิจแรกที่เขาจะทำในวันนี้ก็คือการกินกาแฟ ซึ่งมันเจ๋งมากๆ เพื่อนของเขาที่เดินทางมาประเทศไทยก่อนหน้านี้บอกว่า ที่ประเทศไทยมีกาแฟที่ผสมกับน้ำส้มด้วย มันน่าจะอร่อยมาก เขาอยากจะลองกิน เพราะเพื่อนของเขาบอกว่ามันอร่อย มันเป็นที่นิยมมากๆสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เขาเลยอยากจะลองและก็ลองหาข้อมูลดูว่าที่ไหนขายกาแฟผสมส้มบ้าง และเขาก็พบว่ามันอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่เขายืนอยู่ตรงนี้ จากนั้นเขาก็ได้เดินทางไปที่ร้านกาแฟ เมื่อถึงที่ร้านกาแฟเขาก็ได้ถามคนขายน้ำมะพร้าวแถวนั้นว่า คุณรู้จักร้านกาแฟที่ขายน้ำส้มผสมกับกาแฟหรือเปล่า และคนขายน้ำมะพร้าวก็ได้ชี้บอกเขาไปว่าร้านอยู่ตรงนี้ เขารู้สึกตื่นเต้นมากในตอนนี้ เพราะมาถึงร้านกาแฟแล้ว และจะได้ลองกินกาแฟสักที มันเป็นกาแฟผสมน้ำส้มที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว ซึ่งในตอนนี้เขากลัวว่าที่ร้านจะไม่มีเมนูนี้ให้กับเขาได้ลองดื่ม เขาจึงได้ถามว่าที่ร้านมีกาแฟผสมส้มไหม ซึ่งพนักงานก็บอกว่ามี เขาจึงได้สั่งมาหนึ่งแก้วในราคา 80 บาท จากนั้นเขาก็ได้ยืนดูพนักงานชงกาแฟ ซึ่งทิมบอกว่าพวกเขาเนี่ยชงกาแฟก่อนแล้วก็เติมน้ำส้มลงไป มันเป็นน้ำส้มคั้นสดๆ เมื่อพนักงานทำกาแฟเสร็จแล้ว เขาก็ได้ลองชิมกาแฟ ซึ่งเขาบอกว่าในตอนนี้เขาไม่รู้ว่าควรที่จะเขย่าหรือว่าดื่มแบบนี้เลย มันเป็นครั้งแรกที่เขาเคยกินสิ่งนี้ ซึ่งหลังจากที่ได้ลองชิมกาแฟ เขาก็บอกว่ามันมีรสชาติที่ขมไม่หวานเลย ขมมากๆ แต่เขาก็ชอบ แม้แต่น้ำส้มก็ไม่รู้สึกว่ามีรสชาติ น่าจะเป็นเพราะรสขมของกาแฟ เมื่อเขากินกาแฟเสร็จแล้ว ทิมก็ได้เดินออกไปข้างนอก เพื่อไปสำรวจเมืองกรุงเทพต่อ เขาได้เดินไปยังชุมชนที่มีผู้คนมากมาย และได้บอกว่าเขาเจอกับร้านขายอาหารริมทาง ที่นี่มีทุกอย่างจริงๆ อาหารข้างทางมีทุกที่ บางทีเขาอาจจะกินอาหารเช้าที่นี่ก็ได้ จากนั้นเขาก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ และได้เห็นร้านกาแฟมากมาย ซึ่งทิมบอกว่าจากที่เขาเนี่ยเดินมาในก่อนหน้านี้ เขาเห็นมีร้านกาแฟมากมายเลยในกรุงเทพ ร้านส่วนใหญ่มักจะโปรโมทกาแฟเย็น แต่เขาต้องการอยากจะกินกาแฟร้อน จากนั้นเขาก็ได้เดินต่อมาจนถึงที่ตลาด ที่นี่มีเสื้อผ้าและก็อาหารมากมาย ชุดนี้สวยมาก มันเป็นกางเกงลายช้าง ซึ่งเป็นที่นิยมมากๆในตอนนี้ เขาบอกว่ามันสวยดีและก็น่าสนใจ แต่มันไม่น่าจะเหมาะสำหรับเขา และทิมก็ได้เดินมาถึงที่โซนขายอาหาร เขาบอกว่ากลิ่นของอาหารที่นี่มันหอมมากๆ ทำให้เขาเริ่มที่จะหิว ซึ่งเขาก็ได้เดินมาเจอกับร้านขายไข่เจียว เขาบอกว่ามันหอมมากๆ จนเขานั้นต้องหยุดและซื้อ เขาอยากจะกินมากเพราะมันน่าจะอร่อย จากนั้นเมื่อซื้อไข่เจียวแล้ว เขาก็ได้เดินไปหาของกินในตลาดต่อ ซึ่งทิมบอกว่าตอนนี้เขาต้องการหาที่นั่งเพื่อกินอาหารที่ไหนสักที่ และก็ได้เดินมานั่งกับคนกลุ่มหนึ่ง เขาบอกว่าคนพวกนี้มาจากฮาวายและเบลเยียม พวกเขาเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกัน และก็มานั่งกินอาหารที่นี่ จากนั้นเขาก็ได้ลองกินไข่เจียวที่ซื้อมา ซึ่งเขาบอกว่ามันมีกลิ่นที่หอมมาก เมื่อเขาเดินผ่านมันทำให้ต้องหยุดและแวะร้านนั้น เพราะมันหอมและน่าอร่อย เมื่อได้กินทิมก็บอกว่ามันอร่อยจริงๆ เขาใส่ผักสีเขียวๆลงไปในไข่เจียวด้วย ทำให้มันมีกลิ่นหอม ไม่คิดเลยว่าที่ประเทศไทยจะมีแบบนี้ มันเป็นครั้งแรกที่เขาได้กินไข่เจียวใส่ผัก และมันก็เป็นรสชาติใหม่ที่เขาไม่เคยกินมาก่อน ผักมันขมนิดหน่อย แต่เขาเดาว่ามันต้องเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีอย่างแน่นอน เมื่อกินข้าวเสร็จแล้ว ทิมก็ได้เดินกลับเข้าไปในตลาดอีกครั้ง โดยเขาบอกว่าอยากจะลองสำรวจตลาดแห่งนี้ว่ามีอะไรขายบ้าง ที่นี่มีเสื้อผ้ามากมาย มีแต่ชุดสวยๆ ซึ่งเขาก็ได้เดินอยู่ในตลาดพักหนึ่ง ก่อนที่จะเดินออกจากตลาดและมาอยู่บนถนน ซึ่งเขาบอกว่าที่ตลาดเมื่อกี้มันบ้ามากๆ มีของขายมากมาย เขาเดินไปไม่ทั่วเพราะมันใหญ่จริงๆ จากนั้นเขาก็ได้เดินมาเจอกับศาลเจ้าแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าที่ประเทศไทยเนี่ยผู้คนนับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ ทำให้ที่นี่มีวัดและศาลเจ้าแบบนี้มากมาย เขารู้สึกดีที่ได้เห็นสิ่งนี้ จากนั้นเขาก็ได้เดินชมเมืองกรุงเทพต่อไปเรื่อยๆ และรู้สึกตกใจกับอาคารที่นี่ เขาบอกว่าตึกแถวนี้มันเหมือนกับที่กัวลาลัมเปอร์ มันทันสมัยมาก อาคารที่นี่เนี่ยมีรูปทรงที่คล้ายกัน แต่ที่นี่มันน่าจะแตกต่างจากที่มาเลเซีย เพราะตึกที่กรุงเทพดูเหมือนจะสูงกว่าที่มาเลเซียมาก เขาไม่รู้ว่ามันมีกี่ชั้น แต่ตึกนี้น่าจะมากกว่า 50 ชั้นอย่างแน่นอน มันบ้ามากๆ ที่นี่มีตึกสูงมากมาย เป็นเมืองที่ทันสมัยจริงๆ แถมตรงนั้นยังมี BTS ด้วย เขาบอกว่าตัวเขานั้นได้เดินทางไปเที่ยวมาแล้วหลายประเทศในแถบยุโรป ที่เมืองไทยสามารถที่จะเทียบกับยุโรปได้เลย มันมหัศจรรย์มากๆ ไม่คิดว่าเมืองไทยจะทันสมัยขนาดนี้ ระบบขนส่งสาธารณะของกรุงเทพนั้นเยี่ยมมาก แถมผู้คนก็เป็นมิตร พวกเขายิ้มตลอดเวลาที่นักท่องเที่ยวเดินผ่าน เวลาที่เขากำลังเดินและก็คุยกับกล้องอยู่ คนไทยมักจะสวัสดีและกล่าวทักทายเขาอยู่เสมอ จากนั้นเขาก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆบนถนน และได้เจอกับชาย3คนที่กำลังทำงานอยู่หน้าร้านแห่งหนึ่ง เขาบอกว่าไม่ว่าที่ไหนบนโลกใบนี้ ผู้คนก็ต้องทำงาน มันเป็นเรื่องจริงที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเดินต่อไปเรื่อยๆ ทิมเขาก็ได้มาเจอกับคอนโดแห่งหนึ่ง เขาบอกว่าที่นี่มีอสังหาริมทรัพย์มากมาย มีป้ายประกาศขายคอนโดเยอะแยะเต็มไปหมด ราคาเดือนละ 85,000 บาท และก็มีเดือนละ 35,000 บาทด้วย ซึ่งน่าจะเป็นสตูดิโออพาร์ตเมนต์ แถมยังมีห้องราคาถูกๆ 25,000 บาทต่อเดือนด้วย ที่นี่เจ๋งมากๆ ห้อง 35,000 บาทนี้ก็ถือว่าราคาไม่แพงเลย แค่ 980 ดอลลาร์เท่านั้น และได้อยู่ชั้นที่สูงกว่า วิวมันต้องสวยมากแน่ๆ แถมยังมีเฟอร์นิเจอร์และห้องครัวแบบครบทุกอย่าง กรุงเทพเป็นเมืองใหญ่ที่มีคอนโดมิเนียมมากมาย ที่นี่มีประชากรมากถึง 11 ล้านคน ถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่มาก และประชาชนก็แออัด จากนั้นเขาก็ได้เปรียบเทียบกับประเทศเบลเยียม ซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดของเขาเอง ทิมบอกว่าที่นั่นเนี่ยมีประชากร 12 ล้านคนในทั่วประเทศ แต่ที่กรุงเทพมีประชาชนถึง 11 ล้านคนแล้ว แค่ในเมืองนี้เมืองเดียวเท่านั้น มันบ้ามากๆ แออัดจริงๆ จากนั้นเขาก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับร้านนวด เขาบอกว่าที่ประเทศไทยเนี่ยนอกจากจะมีคอนโดมิเนียมมากมายแล้ว ยังมีร้านนวดอยู่เต็มไปหมด บางทีเขาอาจจะลองนวดดูบ้างว่ามันจะเป็นยังไง แต่ไม่ดีกว่า เพราะเขารู้ว่าเมืองไทยมีการนวดแบบพิเศษด้วย แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น หากจะนวดคงต้องหาร้านนวดธรรมดาที่ไม่มีบริการแบบนั้น มาดูกันว่าวันนี้เราจะเจอร้านนวดแบบนั้นหรือเปล่า จากนั้นเขาก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ และบอกว่าที่กรุงเทพมีรถตุกๆมากมาย มันดังไปไกลทั่วโลก ตอนนี้รถตุกๆมีอยู่ทั่วโลกแล้ว แต่ต้นกำเนิดของมันมาจากที่นี่ มันเกิดขึ้นที่เมืองไทยแห่งนี้ รถตุกๆมันมีรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ และมีสีสันที่สวยงาม มีเสียงเครื่องยนต์ที่ไพเราะ ซึ่งเขาบอกว่าในก่อนหน้านี้ เขาได้เดินทางไปเที่ยวในประเทศอินเดีย ในอินเดียเนี่ยก็มีรถตุกๆเช่นเดียวกัน แต่มันไม่เหมือนที่กรุงเทพ เพราะรถตุกๆที่นี่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มีสีสันที่สวยงามกว่าในอินเดียมาก แถมรถตุกๆที่อินเดียยังมีขนาดที่เล็กกว่านี้ จากนั้นเขาก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆบนทางเท้า ในระหว่างนั้นคนขับรถตุกๆก็ได้ยิ้มและก็ทักทายกับเขา ซึ่งมันทำให้ทิมดีใจเป็นอย่างมาก และบอกว่าคนไทยเรียกเมืองไทยว่าเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม ซึ่งมันก็เป็นความจริง เพราะคนที่นี่มักจะยิ้มและทักทายเขาอยู่เสมอ จากนั้นเขาก็บอกว่าทุกคนรู้ดีว่ากรุงเทพมีอากาศร้อนมาก ในตอนนี้ตัวเขาเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ ตอนนี้เขาต้องการไปยังห้างสรรพสินค้า เพื่อตากแอร์เย็นๆ เขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ซึ่งห้างสรรพสินค้าก็มีแอร์ที่เย็นมาก ทำให้ในตอนนี้เขาต้องการไปที่ห้างสรรพสินค้า โดยทางเข้าห้างมันก็จะซับซ้อนนิดหน่อย เพราะเราต้องเดินขึ้นไปบนสะพานเหล่านี้ มันเป็นทางที่สามารถเชื่อมเข้าไปในห้างสรรพสินค้าได้ จากนั้นเขาก็ได้มาถึงที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เขาบอกว่าที่ห้างแห่งนี้มันมีของแบรนด์เนมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านเสื้อผ้า ทุกอย่างมารวมกันอยู่ที่นี่ มันวิเศษมากๆ แถมห้างแห่งนี้ก็มีขนาดที่ใหญ่ด้วย เขารู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้มาที่นี่ จากนั้นในท้ายคลิปเขาก็บอกว่า นี่เป็นการเที่ยวกรุงเทพครั้งแรก เขาตื่นเต้นที่ได้มาที่นี่ ไม่คิดเลยว่ากรุงเทพจะเป็นแบบนี้ มันเกินจินตนาการของเขาที่ได้คิดเอาไว้ในก่อนหน้าที่จะมาเมืองนี้ ที่นี่มีของกินมากมาย และมีแต่ของอร่อย แถมผู้คนก็น่ารัก ยิ้มให้เขาอยู่เสมอทุกครั้งที่เดินผ่าน มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ประทับใจมากที่ได้มากรุงเทพ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของชาวต่างชาติรายหนึ่ง ที่ได้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่มาเที่ยวในประเทศไทย และพูดถึงประเทศไทยอีกนั้น ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ